ปุรา ปะริปูเรนติสาคะรัง เอวะเมวะ อิโต ทินนังเปตานังอุปะกัปปะติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพปูเรนตุสังกัปปา จันโท ปัณณะระโส ยะถา มะณิโชติระโส ยะถา
ติโย
วิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีฆายุโกภวะสัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีฆายุโกภวะสัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีฆายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธัมมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง ภาลังภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะสทาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนะสทาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆา นุ ภาเวนะสทาโสติภวันตุเต
สังคีติอาจิกิตปา จัตตารโรนิสยาอาจิกิตปา จัตตาริจะอะกรณียานิอาจิกิตปานิติ อิทังอุปสัมปทายะปัจฉิมกิจังภควตาพุทธังสัง วุตัง สันเตวุตัง อนาเทนะสัตตาสัทธาติเทนะอนุกาตพังโหติสันเตสสัจจังโสทปัง
อามะ ภันเต
อินทิยาโรปโภชนังนิสายปปัชชา ตัตตเตยวะจีวังอุสาโวกรณีโย อติเรกลาโภสังพัตตังอุเทสพัตตังวิมัสลังสลาตพัตตังปะพีกังอุปวะทนิกังปาติปะทิกัง
อามะ ภันเต
วังสกูระจีวรังนิสายปปัชชาตัตตเตยวะจีวังอุสาโวกรณีโย อติเรกลาโภโคมังกปาติกังโกเสยังคัมพังสานังคัมพัง
อามะ ภันเต
ลูกขโมลเสนาสนังนิสายปปัชชาตัตตโพยาวะจีวังอุสาโวกรณีโย อติเรกลาโภวิหารโรอัตโยโคปาตาโทหัมมิจักขุหา
อามะ ภันเต
โกติมุตตะเพสัทธังนิสายปปัชชาตัตตเตยวะจีวังอุสาโวกรณีโย อติเรกลาโภ สัพปิตวานีตังเตหังมัทุธานิตัง
อามะ ภันเต
อุปสัมปันเนนาภิกขุนาเมถุโนธัมโมนาปริเสวิตโพ อันธมโตติรัจฉานะทลายปิ โยภิกขุเมถุนังธัมมังปริเสวติอัตตมโนโหติอัตตยปุติโย เสยยาธาปินามะปุริโสติสัจจินโนอภัพโพเตนะสรีระกิลเนนาชีวิตุง เอวเมวะภิกขุเมถุนังธัมมังปริเสวิตวา อัตตมโนโหติอัตตยปุติโย ตังโวยาวะจีวังอาคณนียัง
อามะ ภันเต
อุปสัมปันเนนาภิกขุนาอตินังทยสังคาตังนะอัตถตพัง อันธมโตตินาทลากังอุปาทายา โยภิกขุปาทังวาปาทาทังวาเตเรกปาทังวาทินังทยสังฆาตังอธิยติ อัตตมโนโหติอัตตยปุติโย เสยยถาปินามะ ตานามะปันดุปลาโสพัฒนาภวุตโตอภัพโพ สริตัตตายาเอวเมวะภิกขุปาทังวาปาทาทังวาเตเรกปาทังวาทินังทยสังฆาตังอธิยิตวา อัตตมโนโหติอัตตยปุติโย ตังโวยาวะจีวังอาคณนียัง
อามะ ภันเต
อุปสัมปันเนนะภิกขุนาสัจจิจาปาโตชีวิตานะโอโรเปตโพ อันธมโสปุญจกิติสังอุปาทายา โยภิกขุสั จิจามนุสวิคหังชีวิตตาโวโรเปติอันตมโตคัพภะปาตนังอุปาทายา โย ภิกขุสันจิจามนุสวิคหังชีวิตตาโวโรเปติอันตมโตคัพภะปาตนังอุปาทายาอัตตมโนโหติอัตตมยปุจโยเสยยถาปินามะปุถุศิลาภวิทาพินาอปริชันติกาโหติ เอวะเมวะภิกขุสันจิจามนุสวิคหังชีวิตตาโวโรเปตวา อัตตมโนโหติอัตตมยปุจโย ตังโวยาวะชีวังอัครณียัง
อามะพันเต
อุปสัมปันเนนาภิกขุนาอุตริสุธัมโมนะอุลปิตัพโพ อันตมโตสุญญาคาเรวิรมามิติโยภิกขุปาปิโขอิจฉาปะกโตสันตังอุตังอุตริธัมมังอุสปติ ฌานังวาวิโมกขังวาสมาธิงวาสาปัตติงวามัคคังวาพลังวา อัตตมโนโหติอัตตมยปุติโย เสยยถาปินามะทาโรมัตตกสินโนอภัพโพปุณวินุญญา เอวะเมวะภิกขุปาปิโขอิจฉาปะกโตสันตังอุตังอุตริธัมมังอุสปิตวา อัตตมโนโหติอัตตมยปุติโย ตังโวยาวะชีวังอัครณียันติ
อามะพันเต
สมัตโตสันติภารสะอุปสัมปทาเปกขา ยะติสังฆสะปัตตปรังอาหังสิทธิกิจจัญจาชยพรัญจาอันตรายิเกธัมเมปุชยัง สุนัสสิสิทธิกิจจาสุนัสสิชยภระอยันเตสัจจกาโรภูตกาโร ยังคาทังตังปุชามิสันตังนาทิเทวัตพังอสันตังนาทิเทวัตพังสันติเต เทวรูปา อาภาธาพุทธัง
นัตถิพันเต
กันโด
นัตถิพันเต
กิลาโส
นัตถิพันเต
โสโส
นัตถิพันเต
อัปปมาโน
นัตถิพันเต
มนุสโสสิ
อามะพันเต
ปุริโสสิ
อามะพันเต
อุชิโสสิ
อามะพันเต
อนาโนสิ
อามะพันเต
นาสิลาชตโต
อามะพันเต
อนุญญาโตสิมาตาปิตุหิ
อามะพันเต
ปริปุณณมีสติวัโตสิ
อามะพันเต
ปริปุณณเตปตานิวรัง
อามะพันเต
อิ
นามโหสิ
อะหัง ภันเต สิทธิกิจโจ นามะ อะหัง ภันเต ชยพโล นามะ
โกนามเตอุปชาโย
อุปัชโย เม ภันเต อายสมา ตันติปาโล นามะ อุปัชฌาโย เม ภันเต อายสมา ตันติปาโล นามะ
สุนาตุเม ภันเตสังโฆ อายัญจะสิทธิกิจโจ อายัญจะชยพโร อายสมัตโตตันติปรัสสะอุปสัมปทาเปกขาปริสุทธาอันตรายิเกหิธัมเมหิปริปุณณมิเมสังปตะจิวรังสิทธิกิจโจจาชยพโรจาสังฆังอุปสัมปทังยาจันติ อายสมัตตาตันติปเรนะอุปชาเยนะ ยะทิสังฆสะปัตตกรังสังโฆ สิทธิกิจจันจาชยพรัญจาอุปสัมปทายา อายสมัตตาตันติปเรนะอุปชาเยนะ โสยะเอสายันติ สุนาตุเม ภันเตสังโฆ อายัญจะสิทธิกิจโจ อายัญจะชยพโร อายสมัตโตตันติปรัสสะอุปสัมปทาเปกขาปริสุทธาอันตรายิเกหิธัมเมหิปริปุณณมิเมสังปัตตจิวรังสิทธิกิจโจจาชยพโรจาสังฆังอุปสัมปทังยาจันติ อายสมัตตาตันติปเรนะอุปชาเยนะสังโฆ สิทธิกิจจันจาชยพรัญจาอุปสัมปาเทติ อายสมัตตาตันติปเรนะอุปชาเยนะ ยัสสายสมโตขมติ สิทธิกิจจัสสะจาชยพรัสสะจาอุปสัมปทา ตันติปเรนะอุปชาเยนะ โส ตุณัสสะยัสสะนะขมติ โสภาสยา ทุติยัมปิ เอตมะทังวทามิ สุนาตุเม ภันเตสังโฆ สิทธิกิจ
ยัญ
อายัญจะสิทธิกิจโจ ชย
จะชย
พโร อายสมัตโตตันติปรัสสะอุปสัมปทาเปกขาปริสุทธาอันตรายิเกหิธัมเมหิปริปุณณมิเมสังปตจิวรังสิทธิกิจโจจาชยพโรจา สังฆังอุปสัมปทางยาจันติ อายสมันตาตันติปาเรนะอุปชาเยนะสังโฆ
สิทธิกิจจัน
จาชยพรัญจาอุปสัมปาเทติ อายสมัตตาตันติปาเรนะอุปชาเยนะ ยัสสายัสสมโตขมติ สิทธิกิจจัสสะชย
ชยพลัสสะจาอุป
สัมปทา อายสมัตตาตันติปาเรนะอุปชาเยนะโสตุนะสายัสสะนะขมติ โสภาสยา ตติยัมปิ เอตมทังวัฏามิ สุนาตุเมภันเตสังโฆ อายัญจาสิทธิกิจโจ อายัญจาชยพโล อายสมัตโตตันติปารัสสะอุปสัมปทาเปขาปริสุทธาอันตราหิเอหิธัมเมหิปริปุณณมิเตสังปัตตจิวรังสิทธิกิจโจจาชยพโลจา
สังฆัง
อุปสัมปทางยาจันติ อายสมัตตาตันติปาเรนะอุปชาเยนะ สังโฆ สิทธิกิจจันจาชยพรัญจาอุปสัมปาเทติ อายสมัตตาตันติปาเรนะอุปชาเยนะ ยัสสายัสสมโตขมติ สิทธิกิจจัสสะชย
สิทธิกิจจัสสะจาชยพลัสสะจาอุปสัมปทา
อายสมัตตาตันติปาเรนะอุปชาเยนะ โสตุนะสายัสสะนะขมติ โสภาสยา อุปสัมปันนาสังเฆนะ สิทธิกิจโจจาชยพโลจา
อายส
สมัตตาตันติปาเรนะอุปชาเยนะ ขมติสังฆสสะตัสมา
ปุณหิ
เอวะเอตังภาลยามิ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ สุนาตุเมภัน เตสังโฆ สิทธิกิจโจ สุนาตุเมภันเตสังโฆ สิทธิกิจโจจาชยพโลจาอายสมโตตันติปารัสสะอุปสัมปทาเปกา ยติสังฆสะปัทกลังอาหังสิทธิกิจจันจาชยพลัญจาอนุสาสยัง สุนัติสิทธิกิจจาสุนัติชยพละอาย
นี่อยู่ข้างหลังงานนี่
เต สัจจกโล
อยู่ในโบสถ์เลย
สังคโล ยังชาตังตังสังฆ
มาแล้ว ใช่ มานานแล้ว
เต
มาดิ
เต
อยู่หลังโบสถ์อ่ะ
สัตตังอธิปิวัตพังอาสัตตังนาทิปิวัตพังมาโคปิชาติ มาโคมังคุอโหสิเอวันตังโพธิสัตติสังคีเตเทวรูปังอาปาทาทุกขัง
นัตถิภันเต
อันโต
นัตถิภันเต
วิลาโส
นัตถิภันเต
โสโส
นัตถิภันเต
อัปมาโล
นัตถิภันเต
มนุสโสสิ
อามะภันเต
ปุริโสสิ
อามะภันเต
อุชิโสสิ
อามะภันเต
อนันโนสิ
อามะภันเต
นาทิราชปโต
อามะภันเต
อนุญาโตสิมาตาปิตุหิ
อามะภันเต
ปริปุณณวีสติวัสโสสิ
อามะภันเต
ปริปุณณเตปัตติวตัง
อามะภันเต
อินนาโปสิ
อะหังภันเตสิทธิกิจโจนามะ
อะหังภันเตชยพโลนามะ
โกนามะเตอุปชาโย
อุปัชโยเมภันเตอายสมาตันติปาโลนามะ
อุปชาโยเมภันเตอายสมาตันติปาโลนามะ
สาธุเม ภันเตสังโฆ สิทธิกิจโจจะชยพโลจะอายสมันโต ตันติปารัสสะอุปสัมปทาเปกา อนุสิตาเตมยายาติสังฆสะปัตตะกลังสิทธิกิจโจจะชยพโลจะอาคัจฉยุง
สังฆัง ภันเต อุปสัมปทังยาจามิ อุลุงปตุมัง ภันเตสังโฆ อนุกัมปังอุปาทายะ ทุติยัมปิ ภันเต สังฆังอุปสัมปทังยาจามิ อุลุงปตุมัง ภันเตสังโฆ อนุกัมปังอุปาทายะ ตติยัมปิ ภันเต สังฆังอุปสัมปทังยาจามิ อุลุงปตุมัง ภันเตสังโฆ อนุกัมปังอุปาทายะ สังฆัง ภันเต อุปสัมปทังยาจามิ อุลุปตุมัง ภันเตสังโฆ อนุกัมปังอุปาทายะ ทุติยัมปิ ภันเตสังฆังอุปสัมปทังยาจามิ อุลุปตุมัง ภันเตสังโฆ อนุกัมปังอุปาทายะ ตติยัมปิ ภันเตสังฆังอุปสัมปทังยาจามิ อุลุปตุมัง ภันเตสังโฆ อนุกัมปังอุปาทายะ
อิธานิโข ภันเตอายัญจะสิทธิกิจโจนามะสมเนโรอายัญจะชยพโลนามะสมเนโร มะมะอุปสัมปทาเปกขาอุปสัมปทังอากังขมานาสังฆังยาจันติ อหังสัพพะมิมังสังฆังอัจเชสามิสาธุภันเต สัพโพยังสังโฆอิมันจะสิทธิกิจจังนามะสมเนรังอิมันจะชยพลังนามะสมเนรังอันตรายิเกธัมเมภุชิตวา ตัทธะปตะกะระตังยตวายติจตุเทนะกัมเมนะอกุเปนะภานาระเหนะอุปสัมปาเทมาติ กัมมะสนิทานังกโร ตุ
กาสะวันทามิ ภันเต สัพพังอปาราธัง ขมัทเม ภันเต มยากตังปุญญังสามินาอนุโมทิตพัง สามินากตังปุญญังไมหังทาตพัง สาธุสาธุอนุโมทามิ อุกาสะการุยังก วานิสยังเทถเมพันเต อหังพันเต นิสยังยาจามิ ทุติยัมปิอหังพันเต นิสยังยาจามิตติยัมปิอหังพันเต นิสยังยาจามิ อุปชายโยเมพันเตโหหิ อุปชายโยเมพันเตโหหิ อุปชายโยเมพันเตโหหิ
ปฏิรูปัง
อุกาสะสัมปติฉามิ
โอปายิกัง
สัมปติฉามิ
ปาสาธิเกนะสัมปาเทธา
สัมปติฉามิ อัจฉตะเคธานิเถโลไมหังพาโลอหัมปิเถระสะพาโล อัจฉตะเคธานิเถโลไมหังพาโลอหัมปิเถระสะพาโลอัจฉตะเคธานิเถโลไมหังพาโลอหัมปิเถระสะพาโล
เธอทั้งสองได้เข้ามาขอนิสัยขออยู่ด้วย ขอให้เราเป็นพระอุปัชฌาย์คำว่าพระอุปัชฌายะนั้นแปลว่าผู้เพ่งโดยขณะ คือเพ่งพินิจพิจารณาดูความสมควรหรือไม่สมควร แล้วเป็นผู้รับรองเธอเข้าสู่หมู่สงฆ์ ในเบื้องต้นเราได้กล่าวว่าปฏิรูปังแปลว่าสมควรโอปายิกังแปลว่าชอบด้วยอุบาย ปาสาธิเกนะสัมปาเทถะแปลว่าเธอทั้งสองจงยังความปฏิบัติให้ถึงพร้อม ด้วยอาการอันน่าเลื่อมใสเถิด ในเบื้องต้นเธอได้กล่าวรับคำเป็นภาระธุระมีคำว่าอชตเคธานิเถโลเป็นต้น ซึ่งแปลเป็นใจความว่าตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปพระเถระเป็นภาระของข้าพเจ้าข้าพเจ้าเป็นภาระของพระเถระ คือต่างฝ่ายต่างมีน้ำจิตน้ำใจสนิทสนมเป็นอันเดียวกันประดุจบิดากับบุตรฉะนั้น ในลำดับต่อไปนี้พระสงฆ์จะได้ทำอุปสมบทกรรมยกเธอทั้งสองขึ้นเป็นภิกษุในพระพุทธศาสนา แต่ชื่อของเธอเป็นภาษาไทยติดขัดต่อการสวดกรรมวาจาเพราะฉะนั้นฉันจะตั้งชื่อให้เธอเสียใหม่ ซึ่งนาคพันธกิจมีฉายาตามภาษามคธว่า สิทธิกิจโจ นาคชยพลมีฉายาตามภาษามคธว่าชยพโล เมื่อพระกรรมวาจาจารย์สวดถามว่ากิมนาโมสิแปลว่าเธอชื่ออะไร นาคพันธกิจจงตอบท่านไปว่าอหังพันเตสิทธิกิจโจนามะ นาคชยพลตอบว่าชยพโลอหังพันเตชยพโลนามะ
อามะพันเต
ส่วนตัวฉันเองคือพระอุปัชฌาย์มีนามตามภาษาประพจน์ว่าตันติปาโรเมื่อพระกรรมวาจาจารย์สวดถามว่าโกนามเตอุปชาโยแปลว่าพระอุปัชฌาย์ของเธอชื่ออะไรเธอจงตอบท่านไปว่าอุปชาโยเม พันเตอายสมาตันติปาโรนามะ
อามะพันเต
ต่อไปนี้ฉันจะได้มอบบาตรและบอกไตรจีวรให้เธอใช้จำไปใช้ในกิจอธิษฐานเป็นลำดับสืบต่อไป ปัทมังอุปชังคาหาเปตโพ อุปชังคาหาเปตวา ปัตตจีวรังอาจิคิตพันติ ทิทังอุปสัมปทายะปุริมากิจจังภควตาวุตังตันทานิมยาเตอุปชาเยนะสตาตถาจิชเนนะอนุกาตพังโหติ ตันเตสกจังโสตพัง อายันเตปะโต อายังสังฆาติ
อามะพันเต
อายังอันตราสังโฆ
อามะพันเต
อายังอันตรวาสโกนิทัสส
อามะพันเต
ทัชชะอบุมหิโอกาเสติทัฏฐา